สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับถูกใจใช้แล้วชอบนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ วันนี้นะคะก็มีของประมาณ สิบ อย่างนะคะ มาพูดถึงกันนะคะ ก็เริ่มเลยละกันเนาะวันนี้เนี่ยจะมีของที่ค่อนข้างหลากหลาย ปกติก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางสกินแคร์แต่วันนี้จะมีหลายตัวนิดนึงเหมือนกันนะคะ ก็เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยว่าไปใช้อะไรสักอย่างตัวหนึ่งมันทำให้มีสิวผุดออกมา ก็เลยใช้เป็นตัวนี้นะคะที่ใช้อยู่ตลอดเลยเวลาเป็นสิวนะคะ ตัวนี้ก็คือ Benzac ค่ะ Benzac คืออะไร Benzac ก็คือเป็น ครีม ตัวหนึ่งที่เอาไว้ทาก่อนล้างหน้านะ เป็นการที่เหมือนกับ ทำให้พวกอะไรที่อุดตันในรูขุมขนเนี่ยมันออกมาคล้ายๆแบบเป็นสิวอยู่ใต้ผิวก็ดันขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็แบบสิวก็แบบให้สิวสุกเร็วขึ้นว่ารู้สึกอย่างนั้นนะ แล้วทีนี้เวลาใช้เนี่ย ว่าจะมีวิธีใช้อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาเป็นสิวสิวมันระเบิดแล้วเหมือนหนองออกมาแล้วหัวออกมาแล้วเนี่ยก็จะเอาเนี่ยทาแต้มที่หัวสิวเอาไว้มันหายเร็วมากนะคะ เดือนที่ผ่านมานี่คือเป็นสิวทั้งเดือนนี่คือเพิ่งดีขึ้นสิวก็หายรวดเร็วไวดีนะคะ ตัวนี้อ่ะผ่านเลยนะคะ เดือนนี้ไม่มีสกินแคร์นะมีแต่อีตัวสิวนี่แหละที่ใช้บ่อยจริงๆนะสกินแคร์เปลี่ยนหลายตัวก็เลยอะยังยังไม่ได้แบบเอาพูดถึงนะคะ ตัวต่อไปนะคะพูดถึงรองพื้นแล้วกันนะคะ รองพื้นเนี่ยของเดือนที่ผ่านมาใช้บ่อยที่สุดนะคะ คือตัวนี้นะคะ Laura Mercier นะคะ ตัวนี้เป็น รุ่น Smooth Finish เดี๋ยวนะ อ่านไม่ออกแล้วมันลอก Smooth Finish Flawless Fluid นะคะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามีการเอามาใช้เอามาเป็น favorite ของเดือนไหนแล้วหรือเปล่านะจำไม่ได้ แต่ว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยใช้บ่อยมากแล้วก็มีคนชมว่า เอ้ย หน้าแบบ รองพื้นเนียนอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยรู้สึกเออตัวนี้มันดีจริงๆนะ คือมันรองพื้นดูแบบปกปิดแล้วก็ค่อนข้างเนียนด้วยนะคะ ไม่เยิ้มเท่าไหร่คุมมันประมาณนึงนะคะ ก็ happy ที่จะใช้ตัวนี้ จริงๆแล้วใช้ จริงๆจริงๆสีที่ใช้บ่อยคือสีนี้ แต่ว่ามันไม่มีอะไรมองเห็นแล้วก็เลยเอาอันนี้มา <laughs> มีทั้งหมดสองอันนะคะ ที่ว่าใช้บ่อยจริงๆคือสีแมคคาเดเมียคืออันนี้นั่นเองนะคะ อ่านไม่ออกแล้วนี่คือดูความใช้บ่อยมันลอกหายหมดแล้วอะนะตัวนี้ใช้ดีใช้ดีนะคะ แนะนำสำหรับคนที่มองหารองพื้นที่แบบไม่ได้ matte มากจนเกินไปทาง่ายราคาไม่แพงนะคะ ตัวนี้ใช้ได้นะตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้อ้าวลืม พูดทีหลังแล้วกันตัวนี้เป็น primer นะคะ เพิ่งได้มาไม่กี่วันนี้เองนะคะ เป็น L'Oreal True Match Blur Cream นะคะเป็นคล้ายๆกับ primer ที่ทาก่อนรองพื้น ซึ่งตัวเนี้ยเนื้อมันจะแบบสีเข้มนิดนึง แต่ว่ามันไม่ได้มีสีนะ มันเหมือนทาไปแล้วสีมันก็จะหายไปกลืนกลืนเบอร์เบอร์นั่นเองนะคะ สีเนี่ยเหมือนจะเข้ม พอทาไปมันทำให้ลื่นขึ้นแบบเหมือนเหมือน เขาใช้คำว่าเบลอคล้ายๆเบลอรูขุมขนเบลออะไรประมาณนี้ แต่ว่ารู้สึกว่าก็ไม่รู้ว่าจะเบลอได้หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือมันลื่นมาก มันลื่นทำให้รองพื้นลื่นดีนะคะ ก็รู้สึกชอบสัมผัส แล้วก็ไม่ได้อุดตันสิวไม่ได้ขึ้น ก็เลยเออโอเค ชอบชอบตัวนี้ที่เป็นแบบทา primer ก่อนรองพื้นนะคะอ่ะไปกันต่อนะคะที่ L'Oreal อยู่ดีนะคะ ตัวนี้เป็นดินสอเขียนคิ้วนะคะ ได้มาพร้อมๆกับตัวเอ่อ Blur Cream ตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือ Brow Artist นะคะ Design Pro คือตรงเนี้ยเป็น สามหัว คือถ้าใครเคยใช้ของ L'Oreal อยู่แล้วเนี่ยจะเคยเห็นว่า L'Oreal เนี่ยจะเป็นมีออกมารุ่นหนึ่งแล้วเป็นสามหัว เป็นสีทองทองดำๆถ้าจำไม่ผิด แต่ตัวนี้เป็นรุ่นสีเงิน ก็มันมีสามหัวเหมือนกันลักษณะเดียวกันเลย นี่อย่างนี้ครับนางแปลงร่างมาได้อย่างนี้นะคะ นะ ก็ ตัวนี้นะคะ เท่าที่ลองใช้แล้วรู้สึกว่าชอบ ไม่รู้ว่าตัวนี้เป็นสีอะไร อ๋อเบอร์ศูนย์สองนะคะ ตัวนี้เบอร์ศูนย์สองเป็นสีน้ำตาลที่แบบ ใช้ได้น้ำตาลกลางๆ คิดว่าน่าจะใช้ได้ทุกคนนะคะ ผมสีอ่อนๆอย่างวาวาก็ใช้สีนี้ได้นะ ใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีทั้งหัวเขียนดินสอเขียนเป็นหมุนๆแล้วมี spoolie นะคะ แล้วก็มีตัวเป็นฝุ่นๆ แต่ฝุ่นๆนะมันจะเป็นแบบ เอ่อวิ้งวิ้งนิดนึงอ่ะ มันก็เลยรู้สึกว่า เอ้ยมันมันอาจจะใช้ได้แค่เฉพาะหัวอาจจะไปเกลี่ยทั้งหมดอาจจะไม่ค่อยได้นะคะ ก็ แต่ก็ถือว่าใช้ค่อนข้างดีโอเคเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ต่อมานะคะอยู่ที่งานคิ้วอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นของ Anastasia ค่ะ เป็นตัว Anastasia Beverly Hills นะคะ Highlighting Duo Pencil นะคะ ตัวนี้นะคะ ชื่อสีว่าเป็นสีน้ำตาลกับสีทองมันสีออกแบบครีมๆเนื้อๆนะ Matte Shell กับและ Lash Shimmer นะคะ ตัวนี้ก็มีด้านหนึ่งเป็น Shimmer ด้านหนึ่งเป็น Matte ตัวที่เอาไว้ใช้สำหรับแบบไฮไลท์ ไฮไลท์แบบว่าสร้างกรอบคิ้วทาข้างล่างทาข้างบนอย่างนี้นะ แล้วก็ใช้คู่กันกับแปรงคอนซีลเลอร์นะคะ แบบแล้วก็เกลี่ยอย่างเงี้ย เก็บขอบอย่างเงี้ย เออเดือนที่ผ่านมานะคะ ได้ลองใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแห้งๆไอ้นี่ไปอ่ะมันยังไงไม่รู้ แต่พอใช้ใช้ไปแล้วรู้สึกว่าเออมันทำให้การเก็บทรงคิ้วง่ายขึ้นนะคะ รู้สึกว่าชอบเลยตัวนี้ใช้ค่อนข้างบ่อยเลอะเทอะหมดแล้วนะก็แบบเออใช้บ่อยเลยในช่วงนี้ปกติจะเขียนคิ้วไม่เคย ไม่เคยต้องมาวาดกรอบช่วงนี้ก็ติดวาดกรอบคิ้วตลอดนะคะ คิ้วมันโดดเด้งออกมานะคะ ต่อไปนะคะก็เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นงานอายไลเนอร์นะคะ ช่วงนี้ได้ได้ใช้หลายยี่ห้อมา นี่คือเป็นเดือนที่ผ่านมา นี่คือใช้ตัวนี้ตลอดก็คือ Fairy Drops นะคะ ตัวนี้เป็นอายไลเนอร์แบบดินสอนะคะ เป็น Auto Pencil นะคะ ที่ด้านหนึ่งก็จะเป็นหัวแบบนี้เนาะ อันนี้เป็นสีอ่อน คือมันออกมาประมาณห้าสีว่ามีห้าสี แต่ว่าที่ใช้บ่อยคือสองสีนี้ก็คือสีวิงวิงอันนึงเหมือนทาหัวตาแล้วก็สีน้ำตาลเข้มนะคะ สีน้ำตาลเข้มเนี่ยเอาไว้เหมือนกรีดตาไปเลยแบบสร้างมิติ พอกรีดเสร็จแล้วอ่ะมันจะมีตัวหัวแบบเนี้ยให้เกลี่ยได้ด้วย ให้เกลี่ยเหมือนเป็นแบบ อายแชโดว์ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมีกบเหลาตรงนี้ด้วยนะ คือมีตั้งสาม step เลยทั้งหัวเขียนกบเหลาที่เกลี่ย ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่านะในราคาสามร้อยกว่าบาทนะคะ ตัวนี้ของ Fairy Drops นั่นเองนะคะ ไปหาซื้อกันได้นะ ตัวต่อมาอะไรแล้วอ่ะมึนตัวต่อมานะคะ มาที่งานผมกันบ้างนะคะก็ทำสีผมบ่อยมากนะคะ สีผมก็จะแบบหลุดง่ายแล้วก็ค่อนข้างแห้งเพราะว่ามันมีการแบบฟอกสีนะคะก็เลยต้องมีตัวช่วยนิดหนึ่งนะคะ ก็ใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Schwarzkopf นะคะ บี ซี Hair Therapy ตัวนี้เป็น ลูสูตรสีม่วงนะ เป็น oil ใส่ผมนั่นเอง เวลาก่อนสระก็ใส่ทีหนึ่ง หลังสระก็ใส่ตอนเปียก มันก็ทำให้ผมแบบนิ่มขึ้นนะคะ แบบรู้สึกว่าเออใช้ดีเลยอะใช้ได้ได้แบบไม่ต้องไม่ต้องใช้เยอะมากก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วไม่เหนียวด้วยนะคะ ก็ช่วยผมแห้งๆ แล้วก็กันสีหลุดก่อนสระแล้วก็ทำให้ผมนุ่มตอนแบบหลังสระด้วยนะคะ ก็ถือว่าชอบและใช้บ่อยช่วงนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวต่อมานะคะเป็นตัวนี้ค่ะ Body Lotion นะคะจาก Prima Pure หรือ Prima Pearl สักอย่างนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของ รังนกนะคะ เพราะว่าเจ้าของของแบรนด์นี้เนี่ยเขาเป็นทำธุรกิจเกี่ยวกับรังนกนะคะ ที่แบบที่บ้านทำเนาะเขาก็เลยเอามาใส่ในผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ ตัวนี้เนี่ยมันมีขนาด ร้อยมิลลิลิตร จริงๆมีขวดใหญ่กว่านี้ แต่ว่าว่าซื้อมาลอง test ดูก่อนนะคะ แล้วก็ชอบเพราะว่าเนื้อมันแบบเนื้อดีมาก เนื้อเหมือนแบบพวกครีม high-end น่ะ คือแบบ ใครลองใช้แล้วก็รู้สึกว่า happy เลยนะ ตัวนี้คือเนื้อมันดี มันไม่เหนียว มันแบบซึมง่าย มันแบบทาแล้วแบบว่ารู้สึกเลยว่าผิวนุ่มไม่แห้งนะ คือตัวนี้ดีมากจริง ราคามันสามร้อยนะคะ มีขายที่พารากอนนะ อยู่แถวๆร้านหนังสือ แถวๆอเมซอนนะ ถ้าหาร้านอเมซอนเจอ อันนี้ก็จะอยู่รวมรวมๆแถวนั้นนะ พวกตามคลินิก ร้านความงาม คลินิกความงามทั้งหลายนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ร้านนั้น จริงมันมีครีมขายหลายๆตัวเป็นครีมพวกเอ่อเซรั่มหรืออะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่าอันนั้นว่ายังไม่ได้ลองใช้เลยอะแต่ว่าอันเนี้ยว่าลองใช้แล้วว่าชอบ อันนี้คือซื้อมาเองต่างหากนะ คือเขาไม่ได้ให้มาลองในงานแล้วชอบเองซื้อเองนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับ Body Lotion นะคะ ไปลองเนื้อกันได้นะ happy ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้ายเป็น Essence Express Dry Spray นะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเล็บค่ะ พูดง่ายๆคือเป็นสเปรย์ทำให้เล็บแห้งเร็ว นี่ใครฆ่าเด็กแถวนี้หรือเปล่า มันดีมากอยากจะอยากจะเอ่อ แสดงให้เห็นนะอยากจะโชว์วันนี้นะคะ เราก็เลยจะมาทาเล็บเลย เดี๋ยวลองดูนะคะ นี่นะคะว่ากำลังจะทาเล็บนะว่าไม่ได้ทาเล็บไปสักพักนะขี้เกียจเป็นบางช่วงก็ช่วงอยากทา ปกติจะไม่ค่อยทาเล็บเพราะขี้เกียจรอให้มันแห้งพอมันมีสิ่งนี้เข้ามานะ มันก็เลยแบบทำให้แบบเอออยากทาเล็บขึ้นมา โอ้ยยาทาเล็บอันนี้สีสวยดี อันนี้เป็นสีออกม่วงๆนะอาจจะแบบไม่ค่อยเห็น เอ้ยทาให้หมดเลยดีกว่าไหม เมื่อกี้ยังไม่ทานี่ทาเสร็จแล้วนะ มา เดี๋ยวเราจะมา test กันนะคะ ทีนี้เราก็มาเขย่าสเปรย์ของเรานะคะ ตัวนี้ยี่ห้อ Essence นะคะ Essence อยู่มันจะมีขายที่แบบบูธ Essence ที่ใหญ่ๆ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วว่าซื้อจาก EVEANDBOY เดี๋ยวลองดูกัน เดี๋ยวขอไกลๆนิดนะ อือหือ หอมนะ แบบ เหมือน dry shampoo กลิ่นประมาณนั้นเลย นี่ก็เป็นแบบ Dry lip dry nails นะคะก็ มันห้ามฉีดใกล้ขนาดนี้นะคะไม่ควร อ่ะฉีดเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่ามือตรงช่วงนี้จะเป็นเหมือนน้ำมัน เหมือนน้ำมันบำรุงอ่ะ มันจะเงาเงาอ่ะ ซึ่งเล็บเราก็เช่นกัน เหมือนมีอะไรฉีดเงาเงานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถแตะหนังได้เลย ดูความ Amazing แห้งแล้ว เล็บเราแห้งแล้วนะคะ เห็นไหม เจ๋งไหม เออ ไม่งั้นไม่ชอบจริงๆ ร้อยห้าสิบบาทบอกเลยว่าควรมีนะคะสำหรับคนที่ชอบทาเล็บแล้วขี้เกียจรออะไรประมาณนั้น พอเห็นเป็นสเปรย์ตัวนี้แล้วก็เพิ่งรู้ว่านี่มันคือสิ่งสุดท้ายที่ลืมพูดนะคะ ในงานผมเมื่อกี้นะคะ มันคือ dry shampoo นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ ยี่ห้อ Roland Z Cool นะคะ เป็น dry shampoo กลิ่น Fruity Pop นะคะ ก็เหมือนมีกลิ่นเดียวมั้ง ชอบมากเลยอ่ะ อันนี้คือว่า ด้วยความที่ทำสีผมแล้วสีผมมันหลุดง่ายมาก การที่จะทำให้สีผมอยู่ยงคงกระพันคือการไม่สระผม แล้วเสร็จตัวช่วยที่ดีคืออันนี้เดี๋ยวลองฉีดให้ดู อืม จะเห็นได้ว่ามันไม่ได้มีรอยแป้งแบบอะไรขนาดนั้นนะ แล้วเย็นด้วย ถ้าสมมติแบบคันๆด้วยนะ โอ้โห ดีอ่ะ มันดี ซึ่งตรงนี้นะคะ พอหลังจากฉีดนะ แล้วก็แบบขยี้นิดนึง แล้วก็หวีๆนะคะ แบบถ้าบางทีมันจะมีละอองแป้งออกมานิดนึงแล้วแต่ฉีดใกล้ฉีดไกลนะคะ ก็ หวีๆเซตๆนิดนึง อย่างงี้ ก็แบบทุกอย่างกลับมาเหมือนเดิมนะคะ ดูเหมือนว่าโอ๊ยสระผมเมื่อกี้นี้เพิ่ง dry มาอย่างดี จริงๆไม่ได้สระมาห้าวันแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะ สำหรับตัวนี้ก็คือชอบนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าประมาณ เก้าสิบเก้า หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ที่ที่เห็นแน่ๆที่เห็นมีขายแน่คือ Eve and Boy แต่ว่าไม่รู้ว่าที่อื่นมีขายที่ไหนบ้างนะคะ ยังไงก็ลองดูนะ โลแลนมันมีไซส์ใหญ่สำหรับคนที่แบบ ใช้เป็นประจำอะไรอย่างนี้ด้วยสำหรับถูกใจใช้แล้วชอบเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็หมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้ายังไงจะมีอะไรที่ใช้แล้วชอบอีกเดี๋ยวเอาบอกอีกแน่นอนนะคะพบกันใหม่เดือนหน้านะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ